เหลืองเต็มแล้วครับน่าจะ10-80% นะ เหลือแต่บางหม่องบางมุมให้นาน้ำแจนาครับ ที่ว่ามันน้ำบ่ถึงนะครับแต่ว่าส่วนใดที่น้ำถึง น้ำนั่นเหลืองหมด ที่เห็นใบเขียวๆนี่คือมันฝนตกมาครับ คือใบมันเลยบ่เหลืองนะครับแต่ว่าเม็ดข้าวนี่ เม็ดข้าวอยู่ทางในนี่ เหลืองคักนะครับเหลืองคักแล้วนะครับ แต่ว่าลำต้นนี่ยังเขียวอยู่แต่เม็ดข้าวทางในนี่
เอาระวังดากรถนะ ระวังดากรถ